สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีเมษหรือลัคนาเมษนะคะ ค่ะอาจารย์ก็จะมาพูดในเรื่องราวเกี่ยวข้องกับโหราศาสตร์ในช่วง ที่อาจารย์เห็นว่าดีนะคะซึ่งห่างหายไปนานเหมือนกันนะเพราะอาจารย์ มัวแต่ไปทำเรื่องของการเกษตรอยู่ด้วยแหละนะคะช่วงนี้อาจารย์กลับมาอยู่กรุงเทพแล้วนะคะก็เดี๋ยว เราก็มาดูในช่วงดีๆให้กับชาวราศีเมษนะคะเพราะชาวราศีเมษเป็นชาวราศีที่ดูช่องอาจารย์มากที่สุดนะคะ อาจารย์จะมาทำในช่วงที่อาจารย์ทำคลิปในช่วงที่อาจารย์เห็นว่าเป็นประโยชน์กับชาวราศีเมษนะคะ ทำไมถึงมองอย่างนั้นนะคะเรามาดูกันนะคะ เท้าความนะ ชาวราศีเมษหรือลัคนาเมษเนี่ยดาวประจำตัวตนของชาว ลัคนาเมษราศีเมษก็คือดาว อังคารนะคะ ดาวพระอังคารเนี่ยนะคะ ได้ ย้ายราศีนะคะมาที่ ราศีกรกฎนะคะย้ายมาราศีกรกฎเนี่ยตั้งแต่วันที่2มิถุนา64ที่ผ่านมาเนาะเดือนที่แล้วนะคะซึ่ง ดาวอังคารอยู่ตำแหน่งเนี้ยในภพพันธุของราศีเมษนะคะและมาตรฐานดาวอังคารนะคะ ตอนนั้นก็ดาวศุกร์ก็อยู่ตรงนี้นะคะดาวพระอาทิตย์ก็อยู่ตรงนี้เนาะแต่นี่อาจารย์ตั้งดวงของวันที่เข้าใจก่อนเนาะ อันนี้อาจารย์ตั้งดวงของวันที่17กรกฎาคมนะคะอาจารย์ตั้งดวงล่วงหน้านะดวงนี้คือวันที่17กรกฎาคม64นะคะแต่อาจารย์เท้าความว่าดาวอังคารเนี่ยนะคะย้ายมาตั้งแต่2มิยอมาอยู่ตรงนี้ได้ตำแหน่งเป็นนิจ คุณภาพตำแหน่งเป็นนิจก็คือแปลว่าไม่ค่อยมีพลัง แล้วก็เล็งกับดาวเสาร์ ซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูที่จริงแล้วอังคารกับเสาร์เนี่ย จะมองว่าเลวร้ายถ้าอยู่ภพที่ดีอย่างนี้อาจารย์มองไม่ได้ร้ายแรงมากนะ จริงๆอังคารเสาร์เนี่ยเวลาเกิดเหตุอะไรเกิดเร็วจบเร็วนะจะไม่เหมือนจันทร์กับเสาร์นะ จันทร์กับเสาร์นี้โอ้ ถ้าเล็งตรึงอยู่เหมือนดวงประเทศดวงเมืองไทยเราอยู่ตอนนี้อะ จันทร์เดิมอยู่ตรงเนี้ยที่อาจารย์เคยพูดในไกด์ไลน์โควิดไว้แล้วล่ะจันทร์อยู่ตรงเนี้ยจันทร์เดิมของดวงประเทศแล้วเสาเล็งอยู่แล้วดาวจันทร์เป็นดาวอายุของดวงเมือง คุณคิดว่าดวงเมืองประเทศไทยเราจะเป็นดาวอายุคือดาวสุขภาพของประเทศนั่นแหละนะคะ อาจารย์พูดนิดนึงอาจารย์มองดาวจันทร์คือเลข2กับเลข7เขาเล็งตึงกันอยู่นั่นนะโอ้ปัญหากว่า ดาวพระเสาร์จะย้ายก็โน่นมีนา66ใช่ปะคุณคิดดูสิว่ามันจะยืดเยื้อแค่ไหนถ้าเป็นอย่างนี้วกเข้ามาราศีเมษนะถ้าเป็นอย่างนี้ พระอังคารเป็นนิด นะคะเล็งกับเสา นะคะตอนนั้นก็คืออยู่ในภพเสากัมมะซึ่งเขาอยู่ตรงนี้มาตั้งนานแล้วใช่ไหม แล้วก็พระเสาร์อยู่2 ปีครึ่งเดี๋ยวมีนา66เขาก็ย้ายไปที่ ราศีกุมแล้วล่ะเดี๋ยวก็ทุกอย่างก็จะเปลี่ยนภพเป็นภพลาภะของ ชาวราศีเมษด้วยเนาะ ดังนั้นถ้ามองที่ผ่านมาคุณก็เครียดเรื่องงานเรื่องของครอบครัวญาติพี่น้องรับภาระเยอะ ทำเท่าไหร่ก็เหมือนกับ ปิดทองหลังพระก็ได้ ผู้ใหญ่ก็ไม่ค่อยจะ ส่งเสริมมากนักแต่ก็ไม่ถึงขั้นแย่นะ ทำไมถึงไม่ถึงขั้นแย่ก็เพราะอังคาร โยกกับพระราหูแล้วพระราหูมีพระรหัสอยู่เนี่ยสุภะอยู่ลาภะอยู่อาจารย์ถึงบอกว่าก็ไม่ได้แย่สำหรับชาวราศีเมษแต่บทบาทความสำคัญในเรื่องของงานเรื่องความที่เคยแบบผู้ใหญ่เอ็นดูมากๆอาจจะลดระดับลงนิดหนึ่งแค่นั้นเองนะคะแล้วก็มาดีเมื่อวันที่ 25 มิถุนายนที่ดาวพระศุกร์ ย้ายมาที่ราศีกรกฎมากุมกับอังคารเป็นคู่มิตรสุขปักหวานอังคารรับเอาที่เราท่องทางโหราศาสตร์กันนั่นแหละ ก็จะเป็นดาวคู่มิตรที่ส่งเสริมทำให้ ดาวอังคารประจำตัวของชาวราศีเมษเนี่ยดีขึ้นมีพลังมากขึ้น นะคะเพราะดาวศุกร์ได้ตำแหน่งราชาโชคใช่ไหมคะเนี่ยราชาโชค เพราะฉะนั้นเด่นในเรื่องอะไร เด่นในเรื่องของการเงินเพราะพระศุกร์มาจากเรือนกระดุมพระนะคะมาจากเรือนปัตตนิ เด่นในเรื่องของความรักเด่นในเรื่องของหุ้นส่วนธุรกิจการ เขาเรียกว่าการได้รับความร่วมมือนะคะคืออาจารย์มองว่าก็ดีมาเรื่อยนะชาวเมษไม่ได้แย่นะถึงแม้จะโควิดก็เหอะนะคะแต่นะคะที่อาจารย์อยากพูด ช่วงนี้ คุณต้อง ดูช่วงที่สำคัญที่สุดที่เป็นช่วง เขาเรียกว่ากอบโกยของชาวราศีเมษกันแล้วกัน นะคะมันจะอยู่ในช่วงนะคะที่ดาวพระอาทิตย์เนี่ยย้ายนะคะวันที่17กรกฎาคม64เนี่ยพระอาทิตย์จะย้ายมาที่ภพพันธุราศีกรกฎเนี่ยภพพันธุของชาว ราศีเมษลัคนาเมษเนี่ย ได้ตำแหน่งมหาจักรค่ะ ได้ตำแหน่งมหาจักรแล้วกุมกับดาวพระศุกร์ได้คู่สมพลและพระศุกร์เป็นราชาโชค คุณจะไม่เรียกว่ามาจากเรือนการเงินคุณจะไม่เรียกว่ารับทรัพย์ก้อนโตรับเงินก้อนใหญ่ได้ยังไงอะใช่ไหมอาจารย์ก็ต้องพูดเพราะคำว่ามหาจักรมันคือความยิ่งใหญ่และเป็นดาวพระอาทิตย์ด้วย นะคะดาวแบบคุมจักรวาลอยู่แล้วใช่ไหม เป็นผลดีกับ ชาวราศีเมษลัคนาเมษที่จะต้องกอบโกยผลประโยชน์ไม่ว่าผลประโยชน์นั้นนะคะอาจจะได้จากเรื่องของงานชิ้นใหญ่ๆรับทรัพย์ก้อนโตๆอย่างแน่นอนนะคะ ดีทั้งเรื่องงานเรื่องเงิน ลาภลอยได้ด้วยนะคะและก็ดีในเรื่องของความรักด้วยนะคะเพราะว่ามากลุ่มกันใครโสดก็มีเกณฑ์มีคนดีๆเข้ามาเป็นคนมีชื่อเสียงอำนาจบารมี มีฐานะที่จะเข้ามาเป็นคู่กันได้เลย เป็นช่วงที่ดีมากๆเลยช่วงนี้ใครเข้ามาช่วงนั้นแล้วตัดสินใจเลือกได้เลย บุญภาวาสนาส่งแน่นอนนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะคือช่วง ที่สุดยอดก็คืออาจารย์บอกก็คือ วันที่ 17 18 19 นะคะแต่พอวันที่ 20 กรกฎาคมเนี่ยดาวพระศุกร์กับดาวพระอังคารเนี่ยเขาจะย้าย มาที่ราศีสิงห์ซึ่ง ก็ไม่ถึงขั้นว่าเสียหายนะอย่าลืม ดาวพระอาทิตย์ เป็นดาวเจ้าเรือนของราศีสิงห์ นะคะพอดาวตัวตนของราศีเมษลัคนาเมษไม่อยู่เรือนของดาว อาทิตย์ ที่ได้ตำแหน่งมหาจักรอยู่ ก็ยังส่งผลดีกับชาวราศีเมษอยู่ดีเพียงแต่จะสู้ในช่วง 17 18 19 กรกฎาคม 64 ไม่ได้เพราะช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่สุดยอดนี่ไงที่อาจารย์อยากพูดนะคะพอหลังจากนั้นอาจจะลดลง ใช่ไหมอาจจะลดลงแต่ก็ไม่ได้มากนะ เพราะอะไรมีดาวพระเกตอยู่ดาวพระเกตก็จะส่งเสริมอยู่พระเกตเนี่ยถ้าอยู่ในภพที่ดีเขาก็ส่งเสริม ให้ดาว ทำงานไปในทางที่ดีนั่นแหละค่ะเพราะนั้นในภพคำว่าบุตตะนะคะพระศุกร์ นะมาอยู่บุตตะอาจารย์บอกคนโสดจะเจอรักเข้ามาเจอคนที่หน้าตาดีสะสวยผู้หญิงก็เจอคนหล่อตัวสูงขาวนะคะ อาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจก็ได้อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นคนที่ดูดีมากๆมา support ดูแลเป็นคู่ชีวิตได้อะมันดีเด่นในเรื่องของความรักด้วยนะคะเพราะดาวพระศุกร์มาจาก เรือนปัตตนิคู่ครอง มาจากเรือนของการได้รับความร่วมมือด้วยนะคะคำว่าปัตตนิมาจากหุ้นส่วนด้วยใครทำธุรกิจหุ้นส่วนคุณก็ยิ่ง แบบช่วยกัน ทำมาหากินเร่งสร้างผลงานรับทรัพย์กันก้อนโตๆอยู่ดีนะคะ พระอาทิตย์กับอังคารที่จริงแล้วเขาจะบอกว่าเป็นคู่ศัตรูที่จริงแล้วมันก็ไม่ได้แย่นะอังคารกับอาทิตย์เป็นคู่ เขาเรียก active คู่ขยันนะเปลี่ยนมุมมองไปทางที่ดีเพราะเขาอยู่ภพที่ดีเพราะฉะนั้นอาจารย์จะไม่ถ่ายเสียเนาะ พอ พระศุกร์กับพระอังคารมาอยู่ตรงนี้อยู่ภพปุตตะเพราะฉะนั้น ชาวราศีเมษคุณคิดจะลงทุนทำอะไรแน่นอนคุณคิดจะทำอะไรเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนในเรื่องของงานไม่ได้แปลว่าคุณจะออกจากงานหรอกใครที่ทำงานอยู่ก็ยังทำต่อแต่คุณอาจจะคิดทำอะไรเสริมเพิ่มเติม มากขึ้น บางคนก็เล่นหุ้นก็ได้นะจริงๆบุตตะเองแปลว่าเล่นหุ้นด้วย เสี่ยงโชคก็ได้ด้วยคำว่าบุตตะนะมันก็จะเป็นอย่างนั้นอ่ะมันก็จะเป็นช่วงที่รับทรัพย์นะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลย อยากจะมาพูดในช่วงที่ดีที่ ชาวราศีเมษหรือลัคนาเมษเอาไปเป็นไกด์ไลน์นะคะในคำพูดของอาจารย์ เพราะปกติอาจารย์ก็ไม่ค่อยดูนะ เพ <laughs> ราะอาจารย์ไม่ค่อยมีเวลายอมรับแต่อาจารย์อยากทำให้สำหรับที่อาจารย์เห็นว่ามันเป็นช่วงดีเดี๋ยว จะเสียโอกาสไปนี่คือสิ่งที่ อยากจะมาพูดให้กับชาวราศีเมษหรือลัคนาเมษฟังแล้วนำไปเป็นไกด์ไลน์นะคะ ค่ะอาจารย์ขอจบการพยากรณ์ไว้เพียงแค่นี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ดาวพระอาทิตย์จะส่งเสริมดาวพระศุกร์จะส่งเสริมให้ ดาวพระอังคารของชาวราศีเมษ รับทรัพย์กันทั่วหน้าทุกคนจริงๆนะคะขอให้โชคดีเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ